สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มาประกาศขายรถกระบะนะครับ4ประตู Isuzu All New นะครับ เป็นรถของเจ้านายนะครับ เจ้านายใช้อยู่ครับ ขับน้อยนะครับขับแค่ 200,000 กว่าโลนะครับ เป็นรถของเถ้าแก่โรงสีนะครับ มีหลายคันนะครับก็เลยจะขายสักคันหนึ่งนะครับเพราะไม่ค่อยได้ใช้ สภาพสวยพร้อมใช้นะครับการันตีว่าไม่ใช่รถเต็นท์นะครับเป็นรถของเจ้านายนะครับ เป็นรถของโรงสีนะครับออกมาป้ายแดงใช้แค่ 200,000 กว่ากิโลเมตรนะครับใช้งานไม่เยอะนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้ กระบะด้านท้ายนี่ล็อกกุญแจได้นะครับไม่ต้องกลัวของหายเวลาท่านไปจอดตามห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับ นี่นะครับมีล็อกกุญแจได้นะครับฝนตกก็ไม่เปียกนะครับ Isuzu All New 4ประตูนะครับ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดจดทะเบียนปี64หรือ60 60ครับ60นะครับต้องขอโทษด้วยครับ จดทะเบียนปี60นะครับรถประมาณ5ปีนะครับ ยังจะไม่ถึง5ปีก็มาขาดไม่กี่เดือนนะครับ เบาะไฟฟ้าเบาะหนังนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้ เกียร์ธรรมดานะครับไม่ใช่ออโต้ จอติดตั้งมาใหม่นะครับเป็นจอ มองหน้าได้มองหลังได้นะครับอยู่ในจอเดียวกันนะครับ เบาะหนังอย่างดีนะครับหุ้มมาใหม่นะครับเบาะก็หุ้มมาใหม่นะครับสวยๆเลยครับเบาะหนังนะครับ ใช้งานน้อยนะครับแค่ 200,000 กว่ากิโลเมตรนะครับ ราคาประกาศขายก็อยู่ที่ 450,000 บาทนะครับ ลูกค้าสนใจก็โทร 0926670899 นะครับไม่ใช่รถเต็นท์นะครับอันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับไม่ได้จัดไฟแนนซ์นะครับ ขายเงินสดนะครับ เพราะเป็นรถบ้านรถโรงสีนะครับไม่ใช่รถเต็นท์นะครับรถเจ้านายใช้อยู่นะครับ4ประตู แอร์เย็นใช้งานน้อยยางค่อนข้างใหม่นะครับยาง 80% นะครับ ลงตัวนะครับท่านไม่ต้องทำอะไรเลยครับฝากระโปรงก็เป็นระบบออโต้นะครับเวลาท่านเปิดนี่ จะมีระบบโช้คดันขึ้นนะครับ เปิดขึ้นแบบนิ่มๆเลยครับ 200,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองครับใช้ไม่เยอะนะครับ ภายในก็สวยๆอยู่นะครับเบาะใหม่นะครับเบาะเพิ่งหุ้มมาใหม่นะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ ใช้งานน้อยนะครับ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันเป็นที่หนึ่งเลยครับ กินน้ำมันน้อยมากเลยครับรถตัวนี้ นี่นะครับโช้คนะครับ เป็นตัวคุมฝากระโปรงนะครับ เวลาท่านเปิดฝากระโปรงดึง ตัวล็อกด้านในนะครับ ฝากระโปรงก็จะเปิดขึ้นมาเลยครับ กระบะแม็กไรเดอร์ล็อกได้นะครับ ล็อกกุญแจได้นะครับ4 ประตู All New นะครับ จดทะเบียนปี 60 สภาพพร้อมใช้นะครับ ออกมาป้ายแดงนะครับ รถห้าง ไม่ใช่ป้าย2แล้วไม่เคยมีอุบัติเหตุ ขีดข่วนก็ยังไม่มีนะครับ ไม่มีเฉี่ยวชนอะไรเลยครับ สภาพเดิมๆรอบคันนะครับ สนใจก็มาดูรถกันได้นะครับ โทรติดต่อได้นะครับ บางวันก็ออกวิ่ง บางวันก็ไม่ได้ออกวิ่งนะครับ วิ่งก็วิ่งไม่ไกลนะครับ วิ่งอยู่ตามในตลาดนี่นะครับ สนใจก็โทรมานะครับ เป็นรถลงสีนะครับ ไม่ใช่รถเต็นท์ก็ต้องขอโทษคุณลูกค้าที่ จะจัดไฟแนนซ์ด้วยนะครับ เพราะคันนี้เป็นรถบ้านรถลงสีนะครับ ไม่ใช่รถเต็นท์ก็เลยไม่ได้จัดไฟแนนซ์นะครับ สนใจก็โทรมานะครับ หรืออยากจะได้รูปภาพหรือรายละเอียดเพิ่มเติมก็แอดไลน์มานะครับ ช่วงท้ายจะมี QR code ขึ้นนะครับ ลูกค้าก็ทักทายมาในไลน์ได้นะครับ ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 450,000 บาทนะครับ ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ สภาพสวยวิ่งแค่ 200,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองครับ ผู้ถ่ายมองเห็นว่ารถสวยนะครับ ก็เลยเสียดายนะครับ เสียดายว่าจะไม่ถึงมือคนใช้นะครับ กลัวจะต้องไปอยู่ที่เต็นท์นะครับ ตัวนี้ถ้าอยู่ที่เต็นท์ก็คงไม่ใช่ราคานี้นะครับ คงจะแพงกว่านี้อีกเยอะนะครับ อันนี้ยังเป็นรถบ้านรถโรงสีอยู่นะครับ ยังไม่ได้อยู่ในเต็นท์ ท่านที่กำลังมองหารถกระบะ4ประตูประหยัดน้ำมัน เกียร์ธรรมดาก็คันนี้เลยนะครับ ไม่ผิดหวัง เจ้านายออกมาป้ายแดงนะครับ ใช้แค่ 200,000 กว่ากิโลเมตรเองครับ สภาพสวย พร้อมใช้จดทะเบียนปี 60 นะครับ ออกมาป้ายแดงเลยครับ ไม่มีอุบัติเหตุไม่มีเฉี่ยวชนนะครับ การันตีตัวจริงสวยกว่านี้นะครับ สีบรอนซ์นะครับ ดูในรูปภาพอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ ราคา 450,000 บาทนะครับ สนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับช่อง YouTube นะครับ กราบขอบพระคุณครับ